กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ What's Up Spring ค่ะ และแล้ววันจันทร์แบบนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับช่วงที่หลาย ๆ คนรอคอยอีกเช่นเคยค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะได้เช็คชีวิตการงานการเงินความรักประจำสัปดาห์นะคะ ผ่านการถอดรหัสตัวเลขกันแบบสด ๆ ซึ่งแน่นอนว่าจะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ ที่จะมาถอดรหัสตัวเลขนะคะ วันนี้ปอและพี่ลูกหมีขอต้อนรับหมอเมธปพรรธน์ บุญบำรุงสุขเช่นเคย อาจารย์และผู้เชี่ยวชาญเลขศาสตร์ประยุกต์ทศวิวัฒน์ค่ะ
ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีค่ะหมอเมธสวัสดี
สวัสดีค่ะหมอเมธ
ับ
ค่ะโอ้โหตั้งแต่หมอเมธมารายการของเราเนี่ยคือคุณผู้ชมเนี่ยเข้ามากดไลค์ในแฟนเพจของเรามากมายเลยแล้วก็บ่อกเลยนะว่าอยากจะให้ถึงวันจันทร์เร็วๆเพราะว่าอยากจะให้หมอเมธเนี่ยถอดรหัสดวงประจำสัปดาห์ของสัปดาห์นี้
ใช เพราะว่าแม่นมาก
พอแม่นมากๆเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ๆค่ะ เริ่มที่วันอาทิตย์
ครับ ใช่เริ่มกันที่วันอาทิตย์ครับสำหรับ
ค่ะ
ค่ะ
วันอาทิตย์นะครับในเรื่องของการงานก่อนเลย
ค่ะ
การงานถอดรหัสตัวเลขออกมาได้เป็นตัวเลข643นะครับตัวเลข643นี้เนี่ยบ่งบอกว่าช่วงนี้เนี่ยคนวันอาทิตย์ไอเดียกำลังดีกำลังพุ่งเลยนะครับถ้า
ค่ะ
ค่ะ
หากอยากจะทำอะไรช่วงนี้แนะนำให้ทำได้ทันทีเลยครับอย่าไปรีรอปล่อยเวลาให้ผ่านไปครับผม
ค่ะ
ส่วนถ้าในเรื่องของเป็นเรื่องของการเงินกันบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องของการเงินช่วงนี้คนวันอาทิตย์ต้องระมัดระวังให้ดีครับผมเพราะถอดรหัสออกมาได้เป็นตัวเลข934 หมายความว่าช่วงนี้การเงินจะไหลออกไปอย่างรวดเร็วเรียกว่าการเงินรั่ว
ค่ะ อืม
การเงินรั่วก็ว่าได้ครับผม
ค่ะ
เนื่องมาจากว่า
คือใช้เงินเก่ง
ใช่ช่วงนี้จะใช้เงินเก่งเวลาแบบ
ค่ะ
การตัดสินใจที่จะคิดอะไรจะใช้จ่ายอะไรอ่ะมันจะเร็วมากเลยเป็นเร็วมากเลยครับ
สเปนมาก ค่ะอือฮึ
โอ้ มาดูความรักวันอาทิตย์มั่ง
ความรักของวันอาทิตย์ค่ะ
สำหรับเรื่องของความรักนะครับถอดรหัสตัวเลขออกมาเป็นตัวเลข265ครับผมสำหรับเลข265บอกว่าช่วงนี้ความรักสบายๆชิลๆ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีเรื่องทะเลาะกัน
อือฮึ
ง่ายๆครับผม
ค่ะ
ก็ยังดีดีดี
นั่นคือของวันอาทิตย์นะคะ
มาดูวันจันทร์กันบ้างดีกว่า
คนเกิดวันจันทร์
เย่
ไม่ใช่
วันจันทร์วันจันทร์
อ่ะปอวันจันทร์เหรอเอาโอเคอ่ะวันจันทร์เลยการงานก่อนดีกว่าค่ะ
ค่ะ
สำหรับของคนวันจันทร์การงานถอดรหัสตัวเลขออกมาได้เป็นตัวเลข392ครับผมเขาบอ
ตั้งใจ
ค่ะ
กว่าช่วงนี้อารมณ์ indie art ตัวแม่มาแรง
โอ้ยแปลว่า
โอ๊ยคว้างสคริปต์เอาไม่ได้
อยากจะทำก็ทำไม่อยากทำก็ทิ้ง
โอ้โห
เป็นลักษณะประมาณนั้นกันเลยครับผมเพราะฉะนั้น
เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะ
อ๋อ
ช่วงนี้
เราเล่น
เอางั้นเลยเหรอครับ
ค่ะหมอแม่อินไงอิน
ช่วงนี้ระวังงานร่มหรือว่า
ค่ะ
โอ
ทะเลาะกับ้ ใช้คำว่าขัดแย้งดีกว่าขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานดีๆครับผม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆมีสติ
มี สติแต่ปอไม่เป็นหรอกปอเขาคุมได้ดี
ใช่ครับ
ใจเย็น
เขาวิทย์
ผม
ใจเย็น
เลย <laughs> การเงินละการเงินการเงินการ
<laughs> การเงินโอ้นี่สำคัญ
การเงินช่วงนี้แน่นอนว่าเมื่อกี้บอกไปแล้วว่า
เงิน
มาจากที่ตั้งและอารมณ์ช่วงนี้
ค่ะ
ค่ะ
อินดี้มาก
ค่ะ
การใช้จ่ายช่วงนี้ถอดรหัสออกมาเป็น034 เพราะฉะนั้นการใช้จ่ายจึง
ค่ะ
ใช้จ่ายอย่างรวดเร็วอยากซื้ออะไรก็ซื้อคนอื่นรั้งไม่ได้นะ
อ่า อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นการเงินช่วงนี้จึงพูดว่ารั่วไหลเช่นเดียวกันครับ
โอ้โห ปอ
ก็มันมีอ่ะ
คืนนี้ก็มีนัด
ไม่
คืนนี้นัดก็ไปต้องไปจ่ายเงินอีกคืนนี้ห้ามดื่มนะเพราะเดี๋ยวจะ
มันมีแบบอยากจ่ายเงินอยากจ่ายเงินเงี้ย
<laughs> เอางั้น
<laughs> ความ
อ่ะ
เลย
รักความรักค่ะความรักของวันจันทร์ค่ะ
ความรักความรัก ดูเขาลุ้นกว่าตัวปออีกนะ
ลุ้นมาก
นั่นสิครับ
ค่ะ
ความรักค่ะ
ความรักถอดรหัสออกมาได้เป็น982ครับผมเรื่องอารมณ์อินดี้ยังไม่หมด
ค่ะ ยังไม่หมดอีกเหรอคะ
ตายละอาตัวแม่
ยังไม่หมดดูตัวแม่จริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
อาทิตย์นี้บ่งบอกว่าช่วงนี้เนี่ยอารมณ์อินดี้ของคุณมาเป็นใหญ่เลยเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งแบบประมาณว่าไม่ว่าแฟ
ค่ะ ค่ะ อุ้ย
อ๋อ
เวียง
นหรือคนรักอ่ะจะปลอบจะอยู่ด้วยยังไงก็ตาม
อ่ะ ฟังไม่เข้าหู
ไม่เข้าหูครับผมเหวี่ยงใช่
เวียงด้วย
เหวียง
แล้ว
เออ
วีนเลิกเลยเลิกเลย
ใช่ เออ
ช่วงนี้แบบเหมือนสวยเลือกได้ทุกๆอย่างสวยเลือกได้เหวี่ยงทุกคนครับ
มีหน้าล่ะ สวยเออใช่เป็นบ่อย เล่นโยคะก็ไม่ค่อยจบคลาสเพราะใจไปคิดถึงเขาเนี่ย
เดี๋ยวจะรอพุธกลางคืนบ้าง เขาละมั้งเขาละมั้ง
ของวันอังคารดีกว่าค่ะอังคารไม่ใช่วันเรายัง
ค่ะวันอังคารนะคะหมอเมธ
สำหรับคนวันอังคารนะครับถอดรหัสการงานออกมาได้เป็นตัวเลข188ครับช่วงนี้188บ่งบอกไว้เลยว่าช่วงนี้ต้องระมัดระวังการมีปัญหากับเจ้านายให้มากที่สุดครับผม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทำอะไรก็เกรงใจเจ้านายกันหน่อย
ค่ะ
อารมณ์ของเราเนี่ยต้องบอกว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามจะไม่ถูกใจจะไม่ถูกตาเจ้านายเจ้านายจะรู้สึกอารมณ์ฉุนเฉียวหงุดหงิดง่ายดังนั้นแล้ว
อืม
อย่าไปอยู่ใกล้เจ้านายมากนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
จะได้หลีกเลี่ยงการที่แบบเผชิญหน้าปะทะ
ใช่แล้วครับผม
อ๋อ
ค่ะ
ส่วนบางคนเนี่ยจะบางคนบอกว่าตัวเองไม่มีเจ้านายจะเป็นยังไงล่ะช่วงนี้บอกว่า
อ่าฮะ
ค่ะ
ช่วงนี้ต้องบอกว่าคนที่เป็นเจ้าของกิจการของตัวเองเนี่ยต้องระมัดระวังการถูกโกง
อ่าฮะ
โอ
อย่างแรงครับ
้
อ่าฮะอันต่อไปค่ะอือฮึ
ค่ะ การเงิน
การ
การเงินแล้วเนี่
ค่ะ
เงิน
ยอันนี้จะมาดูที่ตัวเลข428ครับผม
ค่ะอ่าฮะ
428ช่วงนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนเข้าไว้ครับผมคิดอะไรให้รอบคอบเช่นเดียวกันบ่งบอกว่าช่วงนี้มีโอกาสเสียเงินก้อนใหญ่เพราะการถูกโกงครับ
ค่ะ โอ
โอ้งั้นวันอัง้คารต้องระมัดระวังให้ดีเลย
อ่าฮะ ระมัดระวังใช่
มากๆเลย
ช่วงวีคนี้
วีคนี้ครับวีคนี้
วีคนี้เลยความรักของวันอังคารล่ะคะ
ความรักของวันอังคารช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ดูดีสักเท่าไหร่นะครับผมถอดรหัสตัวเลขออกมาเป็น711ครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้ความรักจะดูค่อนข้างนิ่งไม่หวือหวาไม่หวานอะไรเลยนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะว่าแต่ละคนทั้งคู่กับเราทั้งคู่เราแล้วก็คนรักของเราเนี่ยค่อนข้างจะยุ่งกับเรื่องของการงาน
ค่ะ
ค่ะอืม
มากๆเพราะฉะนั้นแล้วแนะนำให้อยู่ห่างๆกันไว้ครับจะได้ไม่มีเหตุกระทบกระทั่งกัน
ค่ะ จะได้ไม่ ทะเลาะ
ให้พ้นสัปดาห์นี้ไปก่อน
ให้พ้นสัปดาห์นี้ไปก่อนนะ
ใช่แล้วครับ
มาวันพุธ
คะให้โทรคุยเอาก็พอวันพุธกลางวันค่ะ
กลางวัน
ใช่ครับผมสำหรับในเรื่องของวันพุธกลางวันนะครับถอดรหัสตัวเลขออกมาเป็นตัวเลข135ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแปลว่า
ค่ะ
ตัวเลข135เขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเวลาจะทำอะไรอย่าคอยวาสนาครับผม
ค่ะ
อย่ารอการช่วยเหลือจากคนอื่นๆเพราะว่าช่วงนี้ต้องสู้เองต้องเคลียร์
อื ม
อืม
ทุกๆอย่างเอง
โอ้โหถึงจะดีเนาะเออ
ทั้งหมดครับ แต่ ใช่แต่ข้อดีมันยังมีจุดที่ดีอยู่ในจุดที่เสียอยู่เขาบอกว่าถ้าทำอะไรก็ตามที่ทำออกมาแล้วว่ามันดูดี
ค่ะ ค่ะ
เข้าตาเจ้านายใช่ช่วงนี้เนี่ยจะมีโอกาสสูงที่จะได้รับการอุปถัมภ์ครับ
สร้างสรรค์
โอ้ได้คะแนนไง
โอ้
ได้คะแนนดี
โอ
อาจ้จะได้
ใช่
ใช่
โปรโมท
อ่ะฮะ
ขั้นหรือว่าได้เงินเดือนขึ้น
ใช่แล้วครับ
อะไรอย่างนั้นอ่ะต่อไปเรื่องการเงิน
ค่ะ
เรื่องของการเงินนะครับถอดรหัสตัวเลขออกมาได้เป็นตัวเลข077ครับ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับตัวเลข077เขาบอกว่าช่วงนี้การเงินไม่ค่อยจะเป็นไปตามแผนสักเท่าไหร่
ค่ะ
จะต้อง
โอ้
คิดให้ดีวางแผนให้ดีทำงบรายรับรายจ่ายให้ดี
อืม
ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินฝืดเคืองให้ดีมากที่สุดเลยล่ะครับ
อ๋อก็คือจะใช้จ่ายอะไรก็ต้องควรทำตารางเลยว่ารายจ่ายรายรับ
ระมัดระวังเดี๋ย วจะช็อตเนาะ
ใช่เดี๋ยวจะช็อตโดยเฉพาะ
เออ
ค่ะ
ใครที่หมุนเงินอยู่เนี่ยอันนี้เป็นปัญหาหนักเลยครับ
ไม่ทันแน่เลยอ่าฮะอ่ะความรักของวันพุธกลางวัน
ความรักของพุธกลางวัน
สำหรับความรักของคนวันพุธกลางวันนะครับถอดรหัสตัวเลขออกมาได้เป็นตัวเลข038ครับผมสำหรับตัวเลข038บ่งบอกว่าช่วงนี้มีโอกาสที่จะทะเลาะกระทบกระทั่งอย่างแรง
อืม อย่างแรงด้วย
เนื่องมาจากตัวเราเนี่ยบางครั้งไปหงุดหงิดจากเรื่องอะไรมาเมื่อกี้ที่บอกว่าการงานทำมาเยอะแล้ว
ค่ะ
อ๋
ถูกต้องไหมก็ทำให้แบบ
แล้ว
อ
เครียดจากการงาน
ก็
อ่าฮะ
สะสมก็เลยมีโอกาสที่จะมาลงกับคนรักเราได้ครับ
เออ โอ้โห
โอ้
ต้องระวังนะหักห้ามใจให้ดีคืออยู่ห่างๆกันไว้ก็ดีวันพุธกลางคืนค่ะ
เพราะฉะนั้น วันพุธกลางคืน
กวนลูกหมีค่ะ
มาดูซิเป็นยังไง
มาเลยค่ะการงานกันเลยค่ะ
การงาน
การงานนะครับผมต้องบอกว่าการงานของคนวันพุธกลางวันถือว่าเป็นการงาน
กลางคืน
กลางคืน
ขอโทษที
ค่ะ
กลางคืนค่ะ
ครับกลางคืนถือว่าเป็นวันที่ค่อนข้างดีที่สุดในอาทิตย์นี้แล้วล่ะครับ
โอ้ สะบัดผมค่ะสะบัดผม
อ้าย
เพราะว่าสำหรับคนวันพุธกลางคืนนะครับถอดรหัสตัวเลขทางการงานออกมาได้เป็นตัวเลข593
ค่ะ ค่ะ
สาม
ครับผม593บ่งบอกว่าช่วงนี้การทำงานรื่นไหลไม่มีสะดุดไม่มีปัญหาอะไรใดๆไม่ว่าจะเป็นการลงทุนไม่ว่าจะเป็นการทำงานอะไรก็ตามแต่แถมยังมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ให้อีกด้วยครับ
593 ค่ะ ค่ะ อุ้ยโอ
โอ้ย้เลิศนะไปไหนไปด้วยนะชวนน้องไปด้วย
เลิศอ่ะ ไปเลยใช่ลุยตลอดอ่ะการเงินล่ะคะการเงิน
<laughs> มาดูเงินสิคะงานดีเงินต้องดีเนาะ
ใช่ครับผมการเงินก็ต้อง
ค่ะ
ค่ะ
ดีด้วยเขาบอกว่าการวางแผนรายรับรายจ่ายอะไรต่างๆที่เราแบบได้คาดคะเนเอาไว้วางแผนเอาไว้ทุกอย่างตรงตามแผนทั้งหมดครับ
ค่ะ โอ้โห
โอ้ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลย
ค่ะ ความรักล่ะคะความรักตรงนี้สำคัญ
<laughs> ค่ะ
ความรักสำคัญครับผมถอดรหัสตัวเลขออกมาเป็น795ครับผมเรื่องความรักช่วงนี้อาจจะดูมีน้อยๆลงบ้างครับผมเพราะว่าช่วงนี้มัวยุ่งแต่งานช่วงนี้งานเยอะ
ค่ะ เอ้ย
แต่เขายอมนะ
อะ
ยอมเหรอครับ
เขายอมเขาเอาเงิน
ยอม
เขาเอาเงินโอเคครับผม
เอาเงิน
ไม่ใช่ปกติมันไม่มีอยู่แล้วแต่เมื่อวานก็มีคนมาทำขอลงขอไลน์นะ
อ๋อ โอ้ยจริงป่ะ
โอ้เมื่อวาน มี
LINE ID คืออะไรอะคะ
ฮะ0819966565
เดี๋ยวก็มาละ
อ่ะของวันพฤหัสดีกว่าค่ะ
ของวันพฤหัสครับผม
ค่ะอือ
สำหรับวันพฤหัสนะครับจะถอดตัวเลขรหัสตัวเลขออกมาได้เป็นตัวเลข334ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
รหัสตัวเลข334ช่วงนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานอย่างมากเลยครับผมเพราะว่าคำ
อ๋อเหรอ
อืม
พูดของเราอาจจะมีบางจุดที่ค่อนข้างดูตรงไป
ค่ะ
ค่ะ
ชัดเกินไปแนะนำให้ประดิษฐ์คำพูดซะบ้างครับผมจะได้ไม่ค่อยมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน
อ๋อ ก็คือเวลาจะพูดอะไรคิดก่อนพูด
ค่ะ คิดก่อนอย่า
ใช่ครับ
เอออย่าขวานค่ะ
ขวานผ่าซากอะไรแบบนี้
อย่าขวานผ่าซากใช่แล้ว
ค่ะ
ขวาน
ขวานผ่าซาก
อ๋อขวานภาษา
ขวาน
อย่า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 
พูดไม่เป็นไงอ๋อโอเคอ่ะแล้วก็การเงิน
อะไรนะคะ
ขวานผ่าซากโอเคการเงิน
ขวานครับ
การเงิน
ล่ะคะของวันพฤหัส
ค่ะ
สำหรับเรื่องของการเงินนะครับถอดรหัสตัวเลขออกมาได้เป็น172ครับผม
ค่ะ
ช่วงนี้172บอกว่าช่วงนี้มีเกณฑ์สูงมากเลยที่จะต้องเสียทรัพย์เพราะคนใกล้ตัวครับผม
ค่ะ
โห
อาจจะเป็นญาติอาจจะเป็นแฟน
ค่ะ
นะครับโดยช่วงนี้จะเกิดความรู้สึกคือถูกมัดมือชก
อ๋อ อ๋อ
ขัดแย้งอะไรไม่ได้ถึงแม้จะมีเหตุผลมากมายก็แบบ
ค่ะ
ค่ะ อือฮึ
ไม่สามารถที่จะพูดออกไปได้อะ
ก็ไม่ได้ก็ต้องช่วยเขา
ค่ะ
ต้องช่วยเขาอยู่ดี
อ่ะ
อ่ะความ
มาดู
ใช่แล้วครับ
รักของวันพฤหัสล่ะคะ
ความรัก
สำหรับความรักช่วงนี้ถอดรหัสตัวเลขออกมาได้เป็นตัวเลข986ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้มีโอกาสสูงที่เราจะตามใจแฟนมากจนเกินไป
อ
เกินืไป
ม
นะครับไม่รู้ว่าเพราะรักหรือเพราะหลงอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกัน
เกินไป อ๋ออ่าฮะ
แต่ระวังอย่าให้มากครับผมช่วงนี้อย่าป๋าจนเกินไปไม่งั้นอาจจะหมดเนื้อหมดตัวได้ครับ
โอ
โหแต่ถ้าเป็นสาวๆนี่ก็
้อย่าเปอย่าเปก็อย่าเป
อย่าตามใจมากเกินไป
แม่
ใช่ครับ
เนาะ
อ๋อใช่
ผม
มาดูวันศุกร์ค่ะ
อ่ะวันศุกร์ค่ะ
สำหรับวันศุกร์นะครับถอดรหัสตัวเลขของทางการงานออกมาได้เป็นตัวเลข233ครับตัวเลข233บ่งบอกว่าช่วงนี้เนี่ยอารมณ์ค่อนข้างแปรปรวนหงุดหงิดง่าย
ค่ะ ค่ะ
จะเรียกว่าถึงขั้นปรี๊ดแตกก็ได้เลย
โห
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยอย่าไปเยอะทำอะไรแบบนู่นนี่นู่นเรื่องมากนู่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้ในที่ทำงานเยอะไม่งั้น
อ๋อ
ค่ะ
คนอื่นเขาจะหมั่นไส้เอาครับ
ค่ะต้องระวังเนาะอ่ะการเงิน
ค่ะอย่าเยอะ เงิน
การเงินช่วงนี้ถอดรหัสตัวเลขออกมาได้เป็นตัวเลข648ครับผม
ค่ะ
สำหรับตัวเลข648บ่งบอกว่าช่วงนี้เปลืองเงินแน่นอนอยากซื้ออะไรอยากซื้อแต่ของใหญ่ๆทั้งนั้นเลยของเล็กๆจุกจิกจุกจิกไม่เอา
โอ้ เออ
ไม่
ช่วง
เออ
เอา
นี้ต้องแบบว่า
เตารีดไม่เอาจะเอาตู้เย็น
อยากได้
ไม่เอาเดี๋ยวผ่อนอะไร
อย่างเงี้ยเออใช่
ใช่ครับ
<laughs> อ่ะความรัก
ประมาณนั้นครับสำหรับเรื่องของความรักแล้วเนี่ยถอดรหัสตัวเลขออกมาเป็น034สำหรับตัวเลข034บ่งบอกว่าช่วงนี้จะออกมาแนวเดียวกับเรื่องของการงานเลยคือปรี๊ดแตกตลอด
ความรัก
ค่ะ
เหรอ
สัปดาห์ นะครับผมดังนั้นจะทำอะไรก็ตามเนี่ยระวังอารมณ์ผีเข้าผีออก
เออ ค่ะ เออค่ะ
3 วันดี4 วันไข้อย่างเงี้ย
เออเออ
ไม่ไหวจริงๆครับผมเอาแน่เอานอนไม่ได้
ค่ะ
อ้าววัน
เลย
ค่ะอ่ะของวันเสาร์ล่ะคะดวงของวันเสาร์เป็นยังไงการงานก่อนเลย
เสาร์ค่ะ
สำหรับในเรื่องของการงานนะครับถอดรหัสตัวเลขออกมาได้เป็นตัวเลข663ครับผม
ค่ะ 663
663 หมายความ
สำห
ค่ะ
ว่า
รับตัวเลข663บ่งบอกได้เลยว่าช่วงนี้คนวันเสาร์การงานกำลังรุ่งอยู่ดีรุ่งมากๆพอๆกับคนวันพุธกลางคืนเลยใช่
โอ้ วันพุธกลางคืนโอ้
คืน
ดีใจด้วยอ่ะ
ไอเดียมีทุกอย่างโปรเจกต์อะไรมาที่บอกว่าช่วงที่แล้วอ่ะคิด
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ออกทำไม่ได้ช่วงนี้ราบรื่นผ่านฉลุยเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ่าฮะแล้วก็การเงินล่ะคะคุณหมอ
อ่าฮะ สำหรับเรื่องของการเงินแล้วเนี่ยช่วงนี้รายจ่ายยิบยิบย่อยๆค่อนข้างมีเยอะแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหากับเรื่องของการเงินของเราครับ
ค่ะอือฮึ
แล้วก็
และก็ความ
ความรัก
สุดท้ายเรื่องของความรักเรื่องของความรักเนี่ยถอดรหัส
รัก
ไหน
ตัวเลขออกมาได้เป็นตัวเลข895ครับผมสำหรับตัวเลข895เนี่ยช่วงนี้อาจจะมีข่าวหรืออะไรไม่ดีไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักของเราบ้าง
ค่ะ
แต่ว่าอย่าใช้เชื่อใจแฟนของเราเอาไว้ครับผมเพราะว่าเรื่องมันไม่มีอะไรเลยจริงๆ
อ๋อค่ะ
โอ
ครับ
โอ้ ก็เอาเป็นว่าคร
้อย่าคิดมาก
บทั้ง7
7
7
วัน
วันใช
วัน 7 วัน8ดวง
่
8 ดวง
แปดเอ๊ะแปดดวงใช่
ก็พุธกลางคืนกับวันเสาร์
ใช่ครับ
ใช่ดี
วีคนี้ดี
ค่ะ
ใช่ครับ
ก็ถ้าเกิดดีก็ต้องทำให้ดีต่อไปแต่ถ้าเกิดดวง่เรารู้สึกว่ายังลุ่มลุ่มดอนดอนๆเราก็ต้องหมั่นทำบุญใช่ไหมคะ
ฝากไว้ก่อนเถอะ ใช ค่ะอันนี้
ใช่แล้วครับผมการ
เออ
สำคัญ
ทำความดีเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดในเรื่องของการเสริมทำให้ชีวิตของเราดีมากขึ้นแล้วล่ะครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะแต่หมอเมธยังไม่ได้ไปไหนนะคะช่วงหน้าเราจะเปิดสายโฟนอินให้คุณผู้ชมโทรเข้ามาได้ที่
ค่ะ
02-126-1124 นะคะหมอเมธจะคลี่คลายถอดรหัสของดวงของคุณในช่วงหน้าค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของ What's Up Spring ค่ะ ขอย้ำหมายเลขอีกนิดนึงนะคะ 02-126-1124 นะคะ คุณผู้ชมสามารถโทรเข้ามาปรึกษาเรื่องดวงจากศาสตร์ตัวเลขกับหมอเมธได้นะคะ
ค่ะ
และตอนนี้ก็มีสายเข้ามาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณทวิพร
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะคุณทวิพรเชิญปรึกษาหมอเมย์เลยค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เกิดวันเสาร์อะพี่
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
22 ตุลา 03 ปีชวดนะคะ
ค่ะ
อืม
คุณทวิพรอยากถามหมอเมธเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
ตอนนี้เราเป็นหนี้เราไม่รู้จะหมดหนี้เมื่อไหร่แล้วไม่รู้จะเราได้ทำการขายที่หรือว่าอะไรเงี้ยมันจะสำเร็จไหม
ค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
อ่าฮะ ได้ค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับเรื่องของการขายที่นะครับผมบอกว่าสำเร็จแน่นอนครับผม
ค่ะ
อีกนานไหมคะ
เนื่องจากว่าตัวเลขที่ถูกถอดรหัสออกมาเนี่ยจะได้ตัวเลขกลุ่ม
ค่ะ
89 นะครับผมคู่ตัวเลข 89บ่งบอกว่าการคิดอะไรสมหวังอย่างแน่นอนครับผมเพียงแต่ว่าถ้าถามว่าเมื่อไหร่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ถ้าถามว่าเมื่อไหร่เนี่ย คุณทวิพรนะครับผมอาจจะต้องรออีกค่อนข้างนานพอสมควรอาจจะอยู่ที่ประมาณ 5-7 เดือนเลยทีเดียว
ค่ะ 5-7 เดือนค่ะ
อ๋อ ค่ะ
5 ถึง 7 เดือนเลยเหรอคะ
นะครับ
5 ถึง 7 เดือน
ช่วงนี้ก็ต้องใจเย็นๆก่อนนะคะอดทนนะคะคุณทวิพร
ค่ะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
แล้วมันจะได้ราคาตามที่เราต้องการหรือเปลี่ยนแปลงอะไร
ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะ
ในเรื่องของราคานะครับผมตรงนี้เนี่ย ในเรื่องของราคาจะได้ตามที่เราคาดหวังเอาไว้ครับผมเพราะว่าลักษณะของตัวเลข1ตัวเลข1ก็บ่งบอกว่าเราเป็นเจ้าของของที่ของเราเอง
ค่ะ
ส่วนตัวเลข5ก็คือบอกว่าความรอบคอบหรือว่าความมั่นคงก็คือเราจะได้ราคาตามนั้นจริงๆครับ
ค่ะ
ค่ะก็อย่างที่หวังค่ะคุณทวีพรแต่รออีกสักครู่
ค่ะมีอะไรถามเพิ่มไหมคะ
ค่ะพี่ตอนนี้เรามีออเดอร์ใหญ่เกี่ยวกับถ้วยจานชามเราไม่รู้
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเขาจะเข้ามาติดต่อเราหรือเปล่า
ค่ะ คือว่ามีออเดอร์
ค่ะเราขายพวกเซรามิกอยู่ที่พังงาเขาหลักอะพี่
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อมีออเดอร์เซรามิกค่ะเกี่ยวกับถ้วยชามค่ะ
ออกมาได้เป็นถอดรหัสออกมาเป็นตัวเลข14ครับผมบ่งบอกว่าไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเลข4เนี่ยเป็นเจ้าแห่งการสื่อสารในหรือว่าเจ้าแห่งการทำธุรกิจ นะครับตัวเลข1เมื่อกี้บอกไปแล้วคือว่าตัวเราของเรา
ค่ะ ค่ะ
นะครับจึงไม่มีปัญหาใดๆในเรื่องของการทำธุรกิจในเรื่องของล็อตนี้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
สามารถทำได้ครับ
ค่ะโอเคค่ะ
ค่ะคุณทวิพรขอบคุณมาก
อนุญาตให้ถามอีกอันได้ไหมคะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ มีคำถามจาก
อืม
Facebook นะคะที่ส่งมาทาง WhatsApp Spring นะคะคำถามแรกเนี่ยถามว่าตัวเลขไหนที่อยู่ในเบอร์โทรศัพท์ที่เหมาะกับการเล่นหุ้นหรือลงทุนในตลาดหลักทรัพย์บ้างอันนี้เป็นคำถามจากคุณเดชาค่ะ
ค่ะ
ครับผมสำหรับตัวเลขที่เหมาะกับการเล่นหุ้นนะครับผมหรือว่าการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์นะครับตัวเลขเหล่านี้เนี่ยจะเป็นตัวเลขกลุ่มเลข1เลข4เลข5แล้วก็เลข9ครับผม4ตัวนี้เลย
ค่ะ
ค่อนข้างเยอะครับผม
459ค่ะ
1 4 5 9นะครับผมโดยแนะนำให้สุดคืออยากให้มีตัวเลข1เป็นตัวเลขหลักแล้วไปอยู่ข้างๆกับเลข4ข้างๆกับเลข5หรือข้างๆกับเลข9ครับ
1459 ค่ะ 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 อื
ก็จะกลายเป็นตัวเลข
ม
ค่ะ
1441ที่อยู่ข้างกัน
ค่ะ
ค่ะ
1551อยู่ข้างกัน
อืม
1991อยู่ข้างๆกันครับ
อ๋อก็จะเป็นตัวเลขที่ดีมากๆเลย
อืม ค่ะก็
ใช่
นะคะ
เป็นกลุ่มนี้ค่ะ
แล้วครับจะเป็นกลุ่มนี้ครับผม
มีคำถามอีกค่ะเขาบอกว่าจากคุณมิวนะคะถามว่าใช้ทะเบียนรถ3789ทะเบียนรถของดิฉันเนี่ยจะช่วยส่งเสริมด้านการค้าไหมคะและถ้า
ค่ะ
ไม่ส่งเสริมเนี่ยก็ควรใช้ และ
ค่ะ
ถ้าไม่แล้วทะเบียนนี้ช่วยส่งเสริมด้านไหนคะคือถามคำถามแรกก่อนเลยว่า3789
เป็นตัวเลข
3789ค่ะ
ส่งเสริมเรื่องการค้าไหม
3789นะครับการทำการค้าการ
ค่ะ
คุณผู้ชมดู
ทำการค้า
ค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็ได้
จาก
ค่ะ
ครับผม
คุณมิวค่ะ
กลุ่มนี้
กลุ่มนี้นะครับผม 3789ปกติแล้วเขาบอกว่าการทำธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ตัวเลขเกี่ยวกับเลข4หรือตัวเลข6เป็นสำคัญครับผม
ค่ะ อ๋อ 4กับ6
ใช่ครับจะสังเกตได้ว่าทะเบียนของคุณมิวเนี่ยไม่มีตัวเลข4 หรือว่าตัวเลข6
ค่ะ 4 กับ6
อื
เลย
ค่ะ
นะครับแต่ตัวเลขของคุณมิวที่ใช้เนี่ยจะเป็นตัวเลขกลุ่มอารมณ์ร้อน
มค่ะ
อ๋อค่ะ
หงุดหงิดง่าย หรือว่าในเรื่องของอำนาจการบังคับบัญชาเข้ามาแทน
อ๋อคือ
อ๋อ
ตั้ง
ถ้าสมมุติเป็นนายคนอย่างนี้โอเค
ใช่ถ้าเป็นเจ้านายคนหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการแบบต้องบอกว่าคล้ายๆเรียกว่าผูกมัด
อือฮึ ค่ะ
ประมาณนั้นก็ได้ครับผม
ก็คือไม่เหมาะกับการค้าแต่
ค่ะ
ไม่เหมาะกับการค้าไม่เหมาะกับงานบริการ
จะเหมาะกับการผูกมัดหรือว่าเป็นอ๋อค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ลองเปลี่ยนได้เนาะ
ถ้าเป็นธุรกิจใหญ่ใช่ครับแนะนำเปลี่ยนดีกว่าครับ
ก็จริงๆก็เปลี่ยนได้ค่ะ
ค่ะ มาอีกหนึ่งสายนะคะคุณสมควรค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณสมควรคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญถามหมอเมธได้เลยค่ะ
ค่ะ
ก็คือดิฉันเกิดเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2502 ตรงกับวันอาทิตย์นะคะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็คือเป็นหนี้ไปกู้เงินเขามาแล้วทีนี้เราเอาใบที่ดินไปจำนองเขา แล้วทีนี้เขาก็เลยเอาใบที่ดินของเราไปกู้อีกครั้งนึงนะคะแล้วว่าดิฉันจะมีโอกาสได้คืนไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คือเรื่องที่ดินเนี่ยเอาไปจำนองแล้วก็เอาไปกู้คือคุณสมควรอยากรู้ว่าจะได้คืนไหมโอ
ค่ะ
ครับผม
เคค่ะ
ค่ะ ก็คือเป็นหนี้เขาเอาใบของเราไปกู้หนี้อีกต่อนะคะ
เลขที่ คะ
ครับผม
ค่ะ
ต้องบอกว่าถอดรหัสตัวเลขออกมาได้นะครับคือตัวเลขเลข5และตัวเลขเลข0นะครับ
ค่ะ
ในตัวเลข5และตัวเลข0เนี่ยตัวเลข5ยังบ่งบอกว่า
ค่ะ
ของชิ้นนี้เนี่ยยังคงเป็นทรัพย์สินของเราอยู่ครับผมเพียงแต่ว่าตัวเลข0 บ่งบอกว่าอาจจะ
ค่ะ
อืม
ไม่ได้ในเวลาที่เราต้องการ
ค่ะ
ค่ะ
หรืออาจจะต้องมีการเลื่อนไปอีกหลังจากสัญญาอะไรต่างๆของตัวเราครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
อือฮึ ก็คือไม่ได้ตามที่สัญญาได้เขียนเอาไว้แน่นอน
อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะคุณสมควร
คำถามอื่นมีอีกไหมคะ
ก็อยากถามเรื่อง การเงินตอนโชคลาภจะได้ไหมคะตอนนี้นะ ถามเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภจะได้ไหม
โชคลาภ
อ๋อจะมีโชคไหม
อ๋อถามเลขอ๋อโชคลาภนะคะโอเคค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้ในเรื่องของโชคลาภนะครับผม
ค่ะ
ต้องบอกว่า แนะนำว่าถ้าอยากจะมีโชคลาภในช่วงนี้นะครับขอบอกว่าตอนนี้เนี่ยคุณสมควรเนี่ยมีโชคลาภอยู่ในช่วงนี้เพียงแต่ว่าโชคลาภจะขึ้นตรงอยู่กับสิ่งใหญ่ๆร้านค้าใหญ่
ค่ะ
อื
ค่ะ
ม
ๆอะไรแบบนี้ครับผมหรือ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าการติดต่อกับ dealer ใหญ่ๆผู้ใหญ่
อืม อืมค่ะ
อะไรประมาณนี้ครับผมถึงจะสามารถนำโชคลาภให้กับตัวเราได้
ค่ะ
อืมก็ต้องติดต่อกับทางผู้ใหญ่เลขที่ออกนี่คือ
ค่ะ
เป็นตัวเลข 9 กับตัวเลข
ค่ะ
7 ครับตัวเลข 9 บ่งบอกว่ามีโชคลาภเข้ามาในช่วงนี้แน่นอนแต่ตัวเลข
9 กับ 7 ค่ะ
7 บ่งบอกว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าหากเป็นอะไรที่เป็นเจ้าของใหญ่ๆแล้วถึงจะสามารถที่จะช่วยเหลือเราได้
ค่ะ อือฮึ
ค่ะ
ถ้าเป็นคนเล็กๆเป็นเด็กเป็นอะไรอย่างนี้ช่วยอะไรเราไม่ได้ครับ
ค่ะ อะฮะ
ค่ะคุณสมควรขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวที่ดีมากๆในเรื่องของศาสตร์ของตัวเลขซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรารู้ไว้ก็จะได้ระมัดระวังแล้วก็ดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวีคให้ดีด้วยจะได้ไม่ประมาทวันนี้ต้อง
ค่ะ
ครับผม
ให้หมอเมธเนี่ยฝากช่องทางการติดต่อหน่อยค่ะ
ฝากค่ะ
ครับผมสำหรับช่องทางการติดต่อแนะนำให้เข้าไปที่เว็บไซต์ครับ www.horonumber.com ครับผมหรือจะเข้าไปที่ทางแฟนเพจก็ได้เป็น Facebook search คำว่าหมอเมธเป็นคำภาษาไทยครับผมและ search คำว่า horonumber เป็นคำภาษาอังกฤษครับ
โฮโรนัมเบอร์ค่ะวันนี้ปอกับพี่ลุงหมีนะคะต้องขอขอบคุณหมอเมธมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
มากค่
ผมขอบคุณด้วยคร
มากนะคะเจอกันวันั
ะ
บ
ค่
จันทร์
ขอบคุณคร
เดี๋ยวั
ะ
บ
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าใครเป็นแฟนซูเปอร์ฮีโร่แอนท์แมนต้องติดตามแอนท์แมนเวอร์ชันคนไทยช่วงหน้าค่ะ
อ่า ค่ะ